แอบไปถาม HyperX มา อะไรขายดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ห้า อันดับแรก อันดับที่ หนึ่ง HyperX Earbud ทู สินค้าที่ HyperX ขายดีตลอดกาลและไม่เคยแผ่ว ดีไซน์กระทัดรัดพกง่าย คุณภาพเสียงคมชัด เบสลึกเหมาะกับสายเกม สายฟังเพลง ไมโครโฟน สามจุดห้า เข้ากับทุก device ได้เกือบทั้งหมด อันดับที่ สอง HyperX Cloud ทรี Driver ขนาด ห้าจุดสาม มิลลิเมตรให้ประสบการณ์การฟังเพลงสมจริง เหมาะกับการเล่นเกมและฟังเพลง หูฟังเป็น Memory Foam High Grade เรียกว่าสบายหูสุดๆ ไมโครโฟน สิบ มิลลิเมตร Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวน อันดับที่ สาม HyperX Solo Cast Microphone Condenser ยู เอส บี ความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับ Creator Streamer การใช้งานก็ง่ายๆ Plug and Play ไม่ต้องลง Driver ให้วุ่นวาย วิธีการใช้ก็ One Tap Tap เปิด Tap ปิด อันดับ สี่ HyperX Single Core for พี ซี เวอร์ชันสอง ระบบเสียง ดี ที เอส Headphone X Spatial Audio นี่ไฮโซปะล่ะ Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรกำหนดทิศทางพร้อมเสียงเบสที่แจ่ม มาถึง ear cup เป็นวัสดุบุหนังรองหูแบบนุ่มๆ โคตรนุ่ม พร้อมกับแถบเลื่อนได้ ไมโครโฟนแบบโยก โยกเก็บปิด โยกลงเปิด การเชื่อมต่อสัญญาณเสียงแบบมีสาย สามจุดห้า มิลลิเมตร อันดับที่ ห้า HyperX Stinger ทู ก็จะเป็นระบบเสียงรอบทิศทาง ดี ที เอส Headphone X Spatial Audio เสียงก็จะแบบคม ชัด สมจริง แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมให้กับเรา มาถึง Driver นะ
Wow.
ตัวนี้ ห้าสิบ มิลลิเมตร เป็น Dynamic พร้อมแม่เหล็ก Neodymium คือโหดจัดความสบายมาตรฐาน Memory Foam โคตรนุ่ม ปรับได้ เก้าสิบ องศา แล้วก็ปรับเสียงได้ที่หูฟังได้เลย เรียกว่าโคตรสะดวก เป็นยังไงกันบ้าง ห้า สินค้าขายดีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของ HyperX ใครมีตัวไหนแล้วบ้าง ใครจะต้องไปเก็บเพิ่ม อย่าลืมดูรุ่นใหม่ๆของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ